นี่ครับ กุญแจเบอร์สิบสามไม่มีก็ต้องใส่เหล็กรองครับ อืม นี่ครับช่วยครับกุญแจหลวมครับใส่เหล็กรองครับถึงจะหมุนได้ครับออกแล้วครับข้างหนึ่งครับ เลยข้างหนึ่งเลย ไทยประดิษฐ์ไทยประดิษฐ์ไม่ได้ครับ นะครับกุญแจไม่มีครับสวยขี้เลย <laughs> ใส่ถุงบนหลังครับถุงว่าสตูลครับ นี่ครับ ฝนก็ตกครับ หวานเจี๊ยบเลย แบตสตาร์ทไม่ติดครับไดไม่ชาร์จครับถอดได้ครั้งเดียวครับครั้งนี้ยังแน่นเปรี้ยอยู่เลย งานช้างเลยครับ นี่ครับ เขตคลองขุดนะครับ มีแต่ปลานี่เลย ชายเลนทั้งเพศครับฝั่งนี้ครับ นี่ครับเราพาย แล้วครับฝั่งนี้สิ่งหนึ่งครับถอยซ้ายเรียบร้อยครับฝั่งนี้ ฝนก็กำลังมาอีกแล้วครับ โล หกร้อยได้ครับสายนี้ครับ ครับทีมงานคนสร้างทางครับ วัยรุ่นสุรินทร์ไอ้ยี่ขแมรกล้วย นะครับ นายหัวยัง หาอุปกรณ์อยู่เลยครับกุญแจก็ไม่มีครับ มีแต่เบอร์ สิบสี่ครับ น็อตขั้วแบตก็เป็นเบอร์สิบสามครับนี่ นี่ครับ ลั่นๆครับพายโค้ดครับก่อนหยุดสงกรานต์ครับ นี่ครับป่าชายเลนเลย ได้ไหมไม่รู้ครับ เอาเลยมาบนแล่นสำเนียง แต่พอกลัว ตรงมนอ่ะต่อเองก็จัดเต็มระบบเลย ถอดยากเลยครับแน่นเปรี้ยครับแจไม่มีครับ อืม สู้ๆต่อไปแน่นเปรี้ยครับ จวด ยังถอดไม่ได้ครับ รอทีมงานเอากุญแจมาให้ครับ <laughs>